สบายดียามค่ำพี่น้อง ค่ำเลยมื้อนี้ค่ำไว้เลย
เอาโม่มาทุกหนึ่งปลูกเลย
ฮะ
ไอดีด้วยพี่น้องเอาโม่มาปลูกทุกหนึ่ง
ปลูกเลย
เนี่ย
มาไหมละมันค่ำแล้วมาไหมลูก ย่านได้ค่ำแล้วมาเด้อแค่ขึ้นมาแต่น้ำนะ เออย่านก็ใกล้ๆเมื่อกี้กินมะเกี้ยง ทั้งมะเกี้ยงทั้งหมากแอปเปิ้ล ทั้งข้าวเหนียวดำ อิ่มเมื่อกี้วะคือสิบ่กินข้าวแรงบ่ต้องป้อนก็อยากกินข้าวเหนียวดำก็พอแห้ง มาแต่อันนั้นพี่น้อง ไปวังสี่โมงนี่วังสามโมงกว่าเนาะเผื่อไปฮอดกับพอดีสี่โมง เผื่อกลับมาฮอดพี่แล้วก็แวะตลาดซื้อของกินก็ค่ำละ แล้วก็มาฮอดข่อยก็ข้างฮอดเข้าแล้วแล้วก็มาน้ำลังมาไหมลูก มาไว้ไว้แม่สิเข้ามาเบิ่งสวนผักพี่ไว้ ย่างมา ค่ำไว้ไว ไปช่วงกลางเว้นมันแดดเมื่อกี้ไปนำก็เลยพากันไปช่วงบ่ายสามนี่นะ ไปฮอดไหว้พระแล้วไหว้พระธาตุโพน เพราะว่าจากนี้ไปก็คนละครึ่งทางเอ้ามันตกแล้วบ่เก็บลูกบ่เก็บทิ่มรถทิ่มรถ จากนี้ไปไปหาพระธาตุโพนก็ ครึ่งหนึ่งของเมื่อบ้านหัวยางของเมื่อบ้านค่อยละ ครึ่งหนึ่งหั่นแหละ ไกลเติบมั้งพี่คำแต่นี่เมื่อบ้านหัวยางแห้งไกล
เออ
แต่นี่ไปพระธาตุโพนก็ยังครึ่งหนึ่งของเมื่อบ้านค่ะ มันอ้อมเด้อ้อมอ้อมทาง ไปเด้อไปเด้อเบิ่งผัก ค่ำแล้วข้างรถเข้าไว้มากกันนะ มาก็มาแหวะซื้อ ผลไม้ให้มิกกี้ซื้อของหวานซื้อ เท่ามาลาบพี่น้องมะเขือมะแขว้งมะถั่ว ซื้อเท่ามาลาบสองกอง คิดอยากหอยบ่ได้ซื้อหอยพอมีหอยเชอรี่อยู่ ซอยหอยเชอรี่ใส่น้อยๆน้อยๆแล้วกัน ก็หันซื้อมาผักหอกผักหอมอีหยังต่างๆมาลาบเท่ากิน ก็คิดอยากกินแต่ปูแต่ปลาแล้วก็ บ่แม่นปูนะกินแต่ปลาก็เบื่อ มือใหม่เนาะเฮ้ยมือใหม่อัน พัดผัก
มือและเห็ดข้างแดง
มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดข้างหมักแตงค่ำแล้วเลยบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้องบ่ว่ามือใหม่เก็บผักผักบงไปพัดกิน บ่ค่อยได้พัดกินแต่หดนแล้วก็คิดยากอยู่ มือใหม่พุ่นแหละประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละ ช่วงนี้ก็กินแต่ปลาแล้วก็เขียด แล้วก็ซื้อกินแหน่พี่น้องเอ้ยคือมาแต่ พระธาตุโพนกินนี่ก็แวะซื้อกับข้าว ซื้อกินแหน่แล้วก็กินในหนองปลาแหน่แล้วก็ นี่แน่ตัวคอยเด็ดยอด ว่าสิมาเฮ็ดข้างอะนะเพราะว่ามันมืดเลยบ่ได้เฮ็ดดอก ข้างเฮ็ดข้าวทิ่มไว้ไผบ่ทันได้ติดซ้ำบ่จักปานนี้ บ่จอนว่าสิเอาหมกหมูลงมาปลูก แต่สิปลูกใส่แถวใดแถวนี้ค่ะบ่ หมูปลูกใส่แถวนี้ โอ้ค่ะก็นะพัดอยู่นอกอันนั้นเนาะ
มาเลยมาเลย
แง้มลูกก่อนคาดสายตาก็ได้ได้มิวกี้กับน้ำ เห็นว่าถ่ายคลิปเขาก็สายตาเขาก็แนมตลอดพี่น้องเลย คาดสายตาบ่ได้อีหลี บางคนก็ยันว่าปล่อยปะแล้วเลยลูก มาแม่ลูกบ่ได้ปล่อยปะเด้อพี่น้องบางที จับกล้องอยู่แต่ตาก็แนมลูก อิ่มเพิ่นว่ากินนี่เฮ้ยเพิ่นกินข้าวเหนียวดำลายบ่น้ำเจ้า ข้าวเหนียวที่ก็เจ้าใส่น้ำตาลกะทิขูดมะพร้าวใส่นะพี่น้องซื้อมาแต่ตลาด กี่กินอิ่มเพิ่นว่า คือสิบ่กินข้าวแลงแล้วล่ะ ผักขา มันบ่มีขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเบิดแล้วเนาะบ่เอามาใหม่อีก ปลูกที่ละมังมูปลูกมันแล้วแล้วก็ มื้ออื่นมาเฮ็ดข้างแตงแต่บิดว่าสิมาเฮ็ดมื้อนี้ไปพระธาตุโพนค่ำแล้วก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด ก็เลยสิปลูกมังมูคุมได้อันที่ว่า แมงอันน่ะกัดมักแตงมันเบิดก็ปลูกใส่ คือแบบนี้
เอ้ยเป็นแล้วมักคุมมันก็บ่ออกเลยมักแตง
ระวังตกตั้ง บ่ออกเลยบ่นึกว่าแมงอันน่ะกัดเบิดคือในนาพ่อข่อยปลูกแต่ละปีน่ะกำลังโผล่ขึ้นมาได้สองใบ แมงเหลืองๆอันน่ะกัดจนเบิดส่วนมากเลยพี่น้อง เด้ล้มได้มาแม่มาแม่มาเบิ่งพ่อปลูกยังนี่มาไว้ No
มีอยู่มีอยู่สิบนายซองอ่ะ
no จะใส่ในละสองเม็ดบ่
อืม
สิบในเองเหรอ ในละบาทในหมกมูก็ได้
มันแพง
อย่าไป เป็นน้ำสายพันธุ์มันบ่จ้าแพงๆ ในหมกมูให้ค่ะธรรมดาก็คะแนนมันเป็นกว่า ตัวอันเวลาเราซื้อมากินแล้วเอาเม็ดมันไว้ในเฮือนแห้งบ่ได้อึด
หมักโม่เนี่ยมันหวานนะหมักดำๆ
บ่หาแต่ว่าได้ขายมันพอสิได้ขายดอก มันเป็นให้กินก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้กินคือมื้อนี้แหละไปซื้อผักก็ซื้อผักเสริม ก็ซื้อ ผักอันนั้นก็ซื้อซื้อทุกอย่างนะผักตัวเองก็ยังบ่เป็น มักถั่วก็ซื้อมื้อนี้มาใส่ลาบเทา คำว่ามันเป็นพอได้เก็บก็ยังว่าบางอย่างเราบ่ได้ซื้อนะเนาะ มักแตงก็ ซื้อมะเขือก็ซื้ออีกได้มื้อนี้นะซื้อมาใส่ลาบเทา ซื้อก็ขั้นต่ำอย่างละสิบพันได้พี่น้องเอ้ยผักก็ได้ ถ้าแม่นผักหอมก็ห้าพันต่ำสุด อย่าไปลักกินอาหารมาอีกเด้อบ่มีอาหารมาปนบ่ในกระทัง อย่าไปลักกินอาหารปลาเด้อบ่มีอาหารปลามาก็ได้ มิวกี้ มาแต่ประธานโพดยังบ่ได้ถ่ายชุดเลยเพิ่นใครแน่เดี๋ยวนี้ไปกะตะเก่าโอ้ยไปนี่ต้องพัดกันขึ้นไปไหว้พระมิวกี้บ่ลงแต่แอวให้อุ้มแล้วก็ให้ให้ลงยืนก็บ่ยืนมื้อนี้โอ้ยชิวๆมิวกี้แม่ขึ้นไปไหว้พระก็นั่งไหว้พระเฮาก็ย่างหอบเบิดน้ำแม่พระธาตุย่างหอบเบิดบ่ให้บ่ยังย่างไปน้ำแม่ก็ยังไคตะเก่าบ้ามันสิลงแต่แอวเจ้าเรื่อยมืดล่ะหกหนึ่งบ่ได้ลายในหมกโมกอะซื้อนายพักไว้นี่ก็หลายอย่างหลายอันนี้เติบเลยเด้เนาะจะเปิดเบิ่งแล้วบ่พักของป้อมมื้อใดปลูกมื้อวานนี่หรือมื้อซืน
มันปลูกมันทันออกเขาเอามาสองสามมื้อ
เออลายมือห่างมาแต่ขยะขึ้นสำได้สำหนึ่งจากพึ่งผ่านเอาไว้
น่าเห็ดอย่าง
นี่นางเห็ดหยังอย่าไปเห็ดคูกอันน่าความเด้อมิวกี้อย่าไปเห็ดคูกเขาอาหารปลาความเลยผักบ้งนะที่จริงตัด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 มันเกิดใหม่
จักขุมวะหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าขุม
ก็ห้าเลยเนาะแนวคุมละสองเม็ดโอ้เรียกว่าสักสาวเม็ด
ปาเตอ
สิบเม็ดสิบเม็ดสิบบาทนะหมูคอยว่าแล้วนะมันเหี่ยนะอาหารป่านะ
เฮ็ดได้นี่ก็ไม่ใช่ เอ้า เอ้ยจะมายุมพ่อบัดนี้
ยุมหัวพอโอ้เล่นมาหาแม่ยังอีกบ่นี่ยุมแม่ยังให้บ่ยังให้ก็เฮ็ดใช้ได้พี่น้องเอ้ยย่าพอดีล่มหัวพาดสิกิดินใช้ผักบงอ้าวอย่าลงไปเหยียบนานพักกูลูกตะเวนตกแล้วมันค่ำไว้ยามนี่ก็ยังหัวขาอยู่นี่กอหนึ่งโตเพิ่นปลูกไปเฮิงเนาะที่พุ่นกอหนึ่ง
กินกล้วย
โอ้ยกินมะกล้วยเมื่อจะกินมะเก้งอีกเด้อกินเบิดแล้วบ่มะเก้งซื้อมะเกี้ยงมาแอปเปิ้ลมาให้เมื่อกี้กินเดี๋ยวนี้ใครแน่กินได้มันยังก็เดี๋ยวนี้แต่เก่าบ่ได้กินได้ผลไม้หลากไม้เดี๋ยวนี้ว่าแต่มีเงินซื้อให้กินบ่ข่อยกินได้เบิดเนาะมิวกี้ <laughs> อย่าไปเหยียบพักลูกไปไปไปเมื่อไปคำเลยไปเด้องูใหญ่ออกเด้อคำเลยเด้อ
เยี่ยม
เสียงเมื่อกี้ให้กลางคืนขับเบิดละป่าที่พอวลงไปฮอดริมน้ำพุ่นเลยเอาไว้มีแต่เสียงมันผู้เดียวสวีบมัน
เยี่ยม เยี่ยม
ย่านก็ไปไปไปเดี๋ยวให้พออัดมัน มักบกกกหน้าบ้านแล้วเนาะ หล่อนไว้เลยกกอื่นบ่ทันได้หล่อนมันยังเป็นอัน กำลังเริ่มแห้งเขาดำๆ กำลังแบบดำๆมันยังบ่หล่อนเปลือกมันกำลังแห้งแต่มันยังบ่ได้เกลี้ยงเห็นแต่แกนมันนะพี่น้อง มันหล่อนบ่จังได๋ก็จะก็มาหาเก็บกกนี่ก็หมากใหญ่นี่ดำๆนี่แม่นบ่เลยนะ มามาแม่
แม่แม่ดี
ยัง
อุ้มลูกกี
อุ้มเห็นยังบ่ทันได้เมื่อแป๊บนึงยืนท่าพอก่อน เมื่อนี่ก็ เสียมซับตีนได้ ขับแรงนี่กินยัง ลาบเทาบ่หรือสิกินยังยังบ่ฮู้หรือสิกินอัน ลาบงัวพอใหญ่เพิ่นเอาให้บ่ พอดีเลยเฮ้ยมีหมักแตงมีอันมะเขือ กินกับลาบกินกับหยัง บางทีกับปลาพ่อใหญ่เพิ่นเอาให้แน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกับผู้เดียวเพิ่นบางทีผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้เพิ่นก็กินดูเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเพิ่นก็เอาให้
ปะปะมือมือคำเลย
ให้ชุมข่อยกินลางเทื่อก็กินไป
มือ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 
มื้อใดอยากแนวอื่นก็จังไปซื้อหั้นนะ
เอาอีดื้อ อีดื้อ
อัดไหมหัวฮะ
ขี้ขี้มึน
นี่นี่ไปได้ฮอบเบิดเด้ ว่าแต่พาข่อยไปบ่เมื่อกี้ข่อยม่วนนั่งรถนี่โอ้ยสะดิดสะดิ่งม่วน ขึ้นแข้งขาดีดดองๆอย่ามันบาดมือเด้อค่ะลูกอย่าไปหูดมันนะ ต้นมะพร้าว
เริ่มเริ่มเผา
อือต้นมะพร้าว
ยำมะพร้าว
ย่านมะพร้าว อยากได้ของกินขอแน่ขอแน่
มันยังมาทันสุกรอมันสุกก่อน
มันมันดิบลูกมันกินบ่ได้หมักเสาวรสพี่น้องว่าบ้านเขาเอิ้นหมักหนอดแต่ข่อยบ่เคยชินกับหมักหนอดข่อยมีแต่เอิ้นเสาวรส ผู้แต่บิดข่อยก็คิดว่าคืออิหยังอันนี้ข่อยบ่ฮู้ตอนมันบ่ทันได้มา ข่อยบ่ได้เห็นจักเทื่อข่อยหาก็เห็นเมื่อวานนี่
บิ๊บเลย
โอ้ยบ่บิดเอ้ยบ่บิดเอ้ยไว้กินสุกโอ้ยผู้ขึ้นกกไม้ก็มี หัดบ่ดกอยู่เทิงอยากได้หยังคอน อืมขอแน่ขอแน่บ่บ่บ่เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้ปะ ปะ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 
เหนียวฮะ
ก็เป็นเหนียวเพิ่นตัวเก่ายังน้อยหนึ่งเขาบ่ได้อุ่นโอ้ยหัวตำเหลี่ยมโอเคพี่น้องหาสอยข้าวก่อน
ล้างมือ
หาสอยข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน อ้าของในเตียงมาแต่พระธาตุโหนยังบ่ได้เคลียร์ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง
ล้างมือแล้ว
ล้างแล้ว
ล้างมือ เออให้พ่อล้างมือก่อนพ่อไปล้าง
ให้เกือกขี้ดินหญ้ายุ่มเสื้อผ้าเบิดอยากได้ชาวรสขอแน่ขอแน่เด้มือสิ
ป้า